รถยนต์เสียหายแบบไหนที่ประกันภัยไม่คุ้มครอง ประกันภัยรถยนต์ที่ให้ความคุ้มครองต่อตัวรถคันที่เอาประกันภัยก็จะมีประเภทหนึ่ง ประเภทสองบวกและประเภทสามบวก แต่ยังมีข้อยกเว้นในเรื่องของความคุ้มครองต่อตัวรถยนต์หรืออุปกรณ์ของรถยนต์คันที่เอาประกันภัยที่ประกันภัยจะไม่ให้ความคุ้มครอง และนี่คือห้าเงื่อนไขที่ประกันภัยจะไม่ให้ความคุ้มครอง ต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น ต่อตัวรถยนต์หรือเครื่องจักรกลหรืออะไหล่ต่างๆของตัวรถยนต์คันที่เอาประกันภัย ถ้ารถไม่มีความเสียหายจากอุบัติเหตุประกันภัยจะไม่ให้ความคุ้มครองดังนี้ หนึ่ง การเสื่อมราคาหรือการสึกหรอของรถยนต์การเสื่อมราคาและการสึกหรอของตัวรถยนต์ก็จะเป็นเรื่องปกติซึ่งเกิดจากการใช้งาน กรมธรรม์ประกันภัยก็จะไม่ให้ความคุ้มครอง หากไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ สอง การแตกหักจากเครื่องจักรกลไกของรถยนต์หรือเกิดความเสียหายหรือการหยุดเดินของตัวรถยนต์ซึ่งความเสียหายต่อตัวเครื่องยนต์นี้หากไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุและประกันภัยก็จะไม่ให้ความคุ้มครอง สาม ความเสียหายโดยตรงต่อตัวรถยนต์อันเกิดจากการบรรทุกเกินน้ำหนักหรือจำนวนผู้โดยสารที่เกินกว่า ที่ได้รับอนุญาตอันไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ กรณีนี้ก็คือบรรทุกสิ่งของแล้วเกินน้ำหนักจนเกิดความเสียหาย ยางระเบิด หรือ ตัวรถเกิดความเสียหายโครงสร้างรถเกิดความเสียหาย แบบนี้ประกันภัยก็จะไม่ให้ความคุ้มครอง สี่ ความเสียหายต่อยางรถยนต์อันเกิดจากการฉีกขาดหรือระเบิดแบบนี้ประกันภัยจะไม่ให้ความคุ้มครองเพราะถือว่าเกิดจากการเสื่อมสภาพจากการใช้ ห้า ความเสียหายอันเกิดจากการขาดการใช้รถ อย่างรถบางประเภทที่ผู้ซื้อซื้อมาจอดมากกว่าใช้ แล้วรถเกิดการเสื่อมสภาพ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์หรือตัวอะไหล่ต่างๆชิ้นส่วนต่างๆแบบนี้ประกันภัยจะไม่ให้ความคุ้มครองยกเว้นแต่การขาดการใช้รถนั้นเกิดจากบริษัทประกันภัย ประวิงการซ่อม หรือซ่อมล่าช้าเกินกว่าที่ควรจะเป็น โดยไม่มีเหตุอันสมควร แบบนี้ความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นตามมา ถือว่าเป็นความเสียหายต่อเนื่องจากอุบัติเหตุประกันภัยจะต้องให้ความคุ้มครอง นี่คือห้าสาเหตุที่ประกันภัยรถยนต์ จะไม่ให้ความคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถยนต์หรืออะไหล่หรือชิ้นส่วนหรือเครื่องจักรกลต่างๆ ของตัวรถยนต์คันที่เอาประกันภัย